นะครับไปหน่อยครับอันนี้คนมีรักแฟนเพลงครับสองชั่วโมงต่อจากนี้ไปครับ อยู่กับรายการลูกทุ่งนุ่มเสกครับ รับหน้าที่ครับโดยดีนุ่มนุ่มเสกครับดีเกแพรว่า จัดรายการครับแนะนำพี่น้องครับ ช่วงเวลาสิบสี่นาฬิกาครับถึงสิบหกนาฬิกา
สองชั่วโมงเต็มๆว่าสั้น
เป็นประจำครับวันจันทร์วันศุกร์นี่แหละมาดีกับวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่แปด
ค่ะ
แปดครับวันจันทร์ที่แปดคือ หนึ่งคำเดือนแปดพี่น้องครับ
มือดีวันดีว่าสั้นนะคะ
ครับ
เอามา
ไว้แนะนำมาเขามาผลงานเพลงครับกับจัดรายการครับโดยดุมเสรีละแนะนำผลงานเพลงเขามาสั่งจองผลงานเพลงผ่าน โทรศัพท์มือถือได้ครับศูนย์สี่สาม เจ็ดเก้าสาม หนึ่งสี่ศูนย์เพิ่มเติมงานเพลงกันเข้ามาได้ศูนย์สี่สาม เจ็ดเก้าสาม หนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สามจุดเจ็ดห้า ท่าตูมมหาสารคาม อ่าแนะนำเข้ามาครับเดี๋ยวสักครู่รับสายหนาไม้นะพี่น้องเนาะ มาพร้อมโดยผู้ อุปถัมภ์รายการครับ
แม่ค่ะผู้
ผู้เสียค่าสปอนเซอร์ให้ผู้
ดูแลเบิ่งแย่งว่าสัน่อาแพรว่าดมเสียดีเสมอมานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีผู้ใจใหญ่ใจสปอร์ตว่าสันนั่นแหละคือสหกรณ์การเกษตรเมืองมหาสารคาม
แม
ศูนย์ธุรกิจสหกรณ์ด้วยค่ะศูนย์ธุรกิจหรือว่าปั๊มน้ำมันบางจากด้วยนะคะ
ปฏิบัติดีๆครับนั่นคือร้านแวนซับเจริญครับแวนซับเจริญ
ค่ะ
น้ำปลาดีตาทิพระย่องแล้วก็ยาตราหมอเสียงน้ำและปฏิบัติดีๆครับร้านห้อมการหนาวเลขเกษตรมหาสารคาม เอ็ม พี ค่าแค่สำนักงานนมเสกโปรโมชั่นครับนพชัยคนรายการเอตราเฟิร์เอตราเฟิร์สุดยอดจากขายาพี่น้องครับสบู่สมุนไพรโอเคแครอทแล้วก็ร้านไก่ย่างวิเชียรน้ำแน่ร้านนมยูร้านห้อมการน้ำเนื้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะน้ำสมุนไพรด้วยค่ะน้ำสมุนไพรคอราฟิล
ร้านคุณพี่ทองดีครับพม่านจำได้พม่านน้ำ
ค่ะบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยาสมุนไพรเท้าเอ็นอ่อน ร้านนพชัยกลการวาสันนะคะจะเป็นสบู่ค่ะสบู่โอเคแครอทยาสีฟันดีเฮิบดีเฮิบ ยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนยาสตรีสีมงคล เอาตามมาคือกันวาสันนะคะเอามานับกันนั่นละแพรว่าบริมาผู้หนึ่งผู้เดียวเอามาพร้อมกับผู้ประทัมนะคะผู้ดูแลเบิ่งแยง แพรว่ากับนมเสกนี่แหละดีเสมอมาค่ะ
เปิดสายหน้าใหม่ครับส่งรอยยิ้มส่งความสุข กันและกันร้อยสามจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์นี่ครับ ความสุขดีๆให้คุณครับที่รักรักเพลงนี้ครับ สำหรับพี่น้องครับมีรักเพลงครับอยากเติมใจครับโทรศัพท์เติมกำลังใจเด้อผู้จัดรายการนะพี่น้องเนาะต่อสายกันเข้ามาครับศูนย์สี่สาม เจ็ดเก้าสาม หนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์สี่สาม เจ็ดเก้าสาม หนึ่งสี่ศูนย์ครับ ร้อยสามจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์ท่าตูมมหาสารคามนั่นเองละ
เพื่อ แม่นค่ะ อ่ะพี่น้องอยากฟังเพลงอยากฟังลำนะคะ
อ่าเดี๋ยวสักครู่ครับรับสายหนาไม้เด้อรอสักครู่นะครับเดี๋ยวนุ่มเสกบึงให้ดูแลแย่ให้พี่น้องครับเอารับสายหนาไม้ครับออนแอร์หนาไม้หนึ่งเซนหนึ่งสายหนึ่งกำลังใจครับเติมเติมใจให้มากับผู้รายการนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนุ่มเสก
ครับผมเป็นอะไรครับ
สวัสดีครับสาวว่า
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอเพลงหน่อยครับ
เอาเพลงอย่างน้อ
ขอแทนความคิดถึงหน่อยครับ
อะไรนะ
แทนความคิดถึง
แทนความคิดถึง
ครับผม
จ้าแทนความคิดถึงใครร้องเอ่ย ใครร้องเอ่ย
จำไม่ได้คนร้องไม่ต้องถามผมว่าคนร้องนะ
จำไม่ได้
อ่าแทนความคิดถึงของก๊อตจักรพันธ์เนาะ
น่าใช่เลยน่าจะเป็นอย่างนั้นล่ะ
แม่แล้วแม่แล้วครับจำ
นี่นะผมคนซื่อบื้อแล้วผมเรียนน้อยไม่รู้
เอารู้ใจรู้ใจ ฝากไปไหนเนี่ย
รู้แต่เพลงแหละนักร้องผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ
จ้า ฝากไปไหนมาล่ะ
ฝากไปให้ทุกอย่างใส่นะครับ
ไม่แล้วไม่แล้ว
ทุกเสียงทุกสาย
ไปหาแม่โอโซนหาแม่น้องใหม่นี่นะครับ
วาสเด
ขออนุญาตมอบ ไปให้สาวอื่นด้วยนะครับ
อนุญาตนะครับอนุญาตเลยเดี๋ยวผมอนุญาตเปิดให้ครับ
โอ้โอ้มีเด็กไปทางไปหายาย น้องพีหมาพี่ยังแดงกุหลาบขาวด้วยนะครับ
โอเซ่โอเซ่ครับ
แม่ชนแม่น้องใหม่ด้วย
แม่แล้วครับ
ครับผมไปทาง ไหนไงไปทางไปหา
ไหน ไหนล่ะไหนล่ะ
เอาไปทุกอย่างสายแรกนะครับ
คร
ทุกเสียงทุกสายัค่
บ
ครับผมครับผม
ะ จ้า
ครับผม
ทำไมแล้วกันกำลังงงอะไรอยู่
กำลังงงๆอยู่บ่
เอาเป็นทุกอย่างสายนะครับ
ครับ
จ้า
เสร็จก็ให้ฟ้าแล้วนะครับ
ครับผม
พิเศษสุดก็ให้หนุ่มสาวหน้าใหม่นะครับ
โอเซ่โอเซ่
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวน้องเสกครับดูแลแย่งไฮเดอร์
สวัสดีค่ะ ค่ะคือ
ส่งรอยยิ้มครับส่งความสุขให้กันเลยกันครับเอฟเอ็มร้อยสามจุดเจ็ดห้าเมกครับวันนี้ละขอบคุณสำหรับผู้ไม่เกียรติโทรศัพท์เติมใจเข้ามาครับผู้เสียเงินผู้เสียเงินศูนย์สี่สาม เจ็ดเก้าสามหนึ่งสี่ศูนย์เอฟเอ็มร้อยสามทาตรงของเรานี่ละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ไปจ้อยนั่นหน่อยถอยตาลักบ่ฮัลโหลครับ ได้ยินดีบ่ครับ
เงินอยู่
ว่าตาใดว่า
จ้าว่าจังไหน
แล้ว
ตาใด
เนาะ
เราแพ้จ๋า
จ้า
คิดฮอดคิดฮอด
จิตฮอดจิตฮอดคุณงองคุณงอง
อ่านแม่นบ่ครับคนงามคนสวยครับ
แม่เนื้อจ้าตอนนี้สวยก็เก้า
แม่นบ่
โอ้ยสุดยอด
สวยก็เก้าก็ตะกี้อีก
จ้าแม่นแล้วแม่นแล้ว
เออเกิดวาย
จ้าสาวกับบ้านเราขาว
สาวเถาก็บ้านเหล่าขาว
เนี่ยมามาใหม่ผู้ว่ากับผู้สาวหน่ะไหม
ขอบคุณค่ะ
บ่ได้ว่าใจ
ว่าเดี๋ยวว่าใส่เด้อ
คิดฮอดจังหยอกกันเด้อ
จ้าจ้า
จ้า คิดฮอดเจ้าก็จังหยอกเจ้าดอก
โอ้ยข่อยก็ขึ้นฮอดเจ้าตัว
อ่ะเพลงเพลงเพลงครับ
เมื่อเสมอ
เพลงยังก่อบ้าน
ทางเสก
เพลงยังก่อครับบ้านครับ
เพลงหยังก่อน
สาวเผาก็เบ้าเหล่าขาว
สาวเถาครับเบ้าดอกขาว
สาวเถากับบ่าวเหล่าขาว
เมื่อเจ้าก็เริ่มมาไปเจ้าเจ้าเอ็มเจกก็ว่ากับไปอยู่ก็ลืม
เจ้าคือบ่บอกให้เราทำแน่
แม่
เอาไอ้ก็มามาไปก็ว่าเปียกเลยเด้อ
เออบอกพ่อเสียงน้ำแน่ว่าซั่น
เออคือว่าอยู่บ่เศร้าเชียร์มือเศร้านอนเครียดบักคักว่าบ่มอบให้เพิ่น
แต่ลืมจะเสก
อ่อนซ่อนเนาะ
อัน ขอเร่งเร่ง
ไปใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะ
ฮะ
ง่อง
โอ้มันบ่มีคืน
บ่
แม่นก็อยู่ในบ้าน
จ้า
อันไผว่าเฒ่าว่าท่านเฒ่านี่ล่ะ เย่เย่อันไปเด็ก
ขอกล้วยเด้อ
แม่น
ว่าว่า
ว่าจะไม่ใจแต่ขอซื้อ
แม่น เออ
นี่พระท่านเมาขอซื้อ
แม่นนี่ว่าอันเด็กเกี่ยวกับว่าท่านเฒ่านี่ล่ะสาวงอกเงินสวยๆอยู่ซั่น
พระท่านเมาขอซื้อเรื่องนี้ แล้วก็ขอเป็นควายของไม้ไผ่
ความ
ไม้ไผ่หัวใจอย่างก่อหัวใจสินเด้อ
ไม่ ไม่ไทยหัวใจศีล
จ้า
จ้า
ครับ
นี่ว่าใบสาวลังคายเต็มเต็ม
แม่นบ่
สาวร่างกายเต็มๆเลย
ทอด จ้ากูปูน้ำเด้อ
ปูปูน้ำ
จ้า อาจารย์มีเนาะที่เสียงที่สายเนาะ
จ้า
แม่นแล้วแม่นแล้วครับ
จ้าเอาเบิ่งน้ำเนี่ยมาได้เอาเบิ่งสีเขียวมาอยู่จ้ะ
แมนอยู่ให้อาเวิงน้ำ
ทำตีน้ำเด้อ
จ้า
จ้าให้แม่เหนียวน้ำเด้อ
ให้น้ำ
จ้าที่เสียงที่สาย
จ้าทุกเสียงทุกสายทุกการรับฟังหันลาวาสันเอาไปแล้วบ่ง่อง
อัน
อาจะเป็นเอาเป็นว่า
แม่นครับ
อ่า
สาวเถากับเบาเหล่าขาวของชุดใหม่ของนกน้อยนะเพียงเนาะ
ค่ะเอาเราสักครู่นะคะเราสักครู่เดี๋ยวฟังนะคะ
รอสักครู่นะครับเดี๋ยวนมเสกดูได้ง่ายครับส่งรอยยิ้มส่งความสุขกันและกันเด้อร้อยสามจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์นี่นะฮะขอบคุณสำหรับผู้มีเกียรติครับโทรศัพท์เติมใจเข้ามาได้พี่น้องครับอาศูนย์สี่สาม เจ็ดเก้าสามหนึ่งสี่ศูนย์ครับ ให้เกียรติแนะนำผลงานเพลงเข้ามาโดยผลงานเพลงหลายเพลงครับขอบคุณสายลังไม้แน่ของดอกฟ้าเพชรผู้บ้านขาดสิบเป็นครูครับ แล้วก็แถมความคิดถึงของก๊อตจักรพันธ์จากที่รักน้องล้านแล้วก็สาวเฒ่าก็ผู้เบาเหล่าขาว แต่ว่าบ่เขาเด้อพี่น้องครับแต่ว่ามันเป็นเพลงไงซื้อได้เพียงเด้อ
เอาฟังให้เป็นเพลงว่าสัน
แม่
ค่ะขอบคุณไปทางค่ะอ่าสหกรณ์ค่ะสหกรณ์การเกษตรเมืองมหาสารคามนำเอาสิ่งดีๆโครงการดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องชาวกลุ่มสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเมืองมหาสารคามขอเชิญเข้าร่วมกิจกรรมโครงการแห่งการออมทรัพย์ครบรอบเก้าสิบเจ็ดปี ของสหกรณ์ไทยเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและเข้มแข็งของมวลสมาชิกตามหลักสหกรณ์ที่จะนำไปสู่การอยู่ดีกินดีมีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคมโดยมีวิธีการฝากออมทรัพย์พิเศษ สองพัน บาทแล้วท่านจะได้รับบัตรชิงโชคหนึ่งใบ ฝากเพิ่มบุญฝากสมัครใจ สองพัน บาทแล้วท่านจะได้รับบัตรชิงโชคอีกหนึ่งใบ เปิดบัญชีใหม่ได้รับของชำร่วยมากมายบัญชีเก่าออมในระหว่างเปิดโครงการได้รับของสมนาคุณอีกมากมายบุ๋ยก็มีมากมายหลายยี่ห้อพี่น้องไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ ย่ามมีไก่ไปฝากย่ามยาไก่ไปถอนย่ามเดือดร้อนไก่ไปกู้ไปกู้นั่นคือโลโก้ของสหกรณ์การเกษตรเมืองมหาสารคามจ้า
ขอบคุณสำหรับรับสารสับกินจำข่าวสายดีเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิงห์ทองคนรอครับ
แมนแล้ว
ครับผมขอเพลงสักสองผลงานเพลงในเด้อครับจะจัดเพลงใหญ่ครับผมก็ฟังลงเด้อครับ
จ้า
ครับครับ
ผลงานเพลงแรกนี่พระเพิ่มคือโลดของไว้พวกเกียรติสุพรรณ
เพลงหยังก็ค่ะ
พระเพิ่มคือโลดของไว้พวกเกียรติ
พระเพลิงพิโรธพระเพลิงพิโรธค่ะจ้าจ้าจำได้แล้ว
ครับผลงานเพลงที่สองเรารอเขาลืมของสุนารีราชสีมาเด้อครับ
เอาเพลง เรารอ จ้า เราเรารอเขาลืม
ครับสอง
จ้า
นี่ผมขอฝากว่าไว้เสียงเพลงทุกทุกท่านเด้อครับ
ให้ทุกท่านเลย
ครับที่เสียงที่เตะครับดีเจหนาไม้เสวยครับดีเจหนาไม้รอรอล่ะเด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับจากผมสิงห์ทองร้อยเอ็ดเด้อครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้านั่นก็คือแฟนเพลงนะคะทางร้อยเอ็ดพลละอ่าคุณพี่สิงห์ทองวาสัน่โอ้ยจะเป็นสื่อมวลอายุเมืองร้อยเอ็ดเด่นละเมืองลอยเกิดนี่ละแพร่พาดนมเสกวาสัน
แม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอฟังเพลงนะครับ
เป็นยังครับอ่ะผู้เบา
ไอ้กวนทนไหนบ่
ไอ้โกนทนได้บ่
บ่เร็วครับบ่ทนบ่ได้ดอกครับ
คันไอ้จนทนได้อยู่แต่ไอ้โกนทนยาก
ว่าให้ทุกเสียงทุกสายทุกการรับฟังนะครับเด้อ
จ้า ทุกเสียงทุกสายค่ะ
จากไสครับ
ตาน้องเฟิร์ส
โอ้ตาเปิด
จากตาน้องเฟิร์ส
เอ่อ
จ้า
ครับ
ฝากภาษาอีกบ่น้อ
ไปตั้งสาวน้อยนี่คนละครับ
ตาหน่วยของใช้น้ำ
เอ่อเสีย อยู่หนาไม่สองไม่นะครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเพลงนะพี่น้องขอบคุณทรงร่ำแรงใจพี่น้องครับอาจนท่านได้บอ
ค่ะขอบคุณ แฟนเพลงนะคะที่เป็นกำลังใจเข้ามาค่ะ
อ่ะ แม่นครับ
เอารอสักครู่ค่ะแพร่บ้านน้ำเสียงจ้าไทยได้ฟังน้ำกันกันแล้วกันค่ะ
ครับผมขอบคุณไปท่านสปอนเซอร์ครับผู้รักผู้ใหญ่ใจดีเจสปอร์ตครับนั่นคือพี่น้องฟังให้ดีเด้อครับเป็นฟังให้ดีนะครับเรียนสายตาพี่น้องครับสายตาบอดีสายตา
สายตาบดี
แมน
สายตาสั่นสายตายาวสายตาเอียงสายตามีปัญหาวาสัน